ธนาคารออมสินประกาศชัด แจ้งเตือนข่าวด่วน ลูกค้าทุกกลุ่มทั่วไทย เรื่องสำคัญมาก ฟังด่วนเลยค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางธนาคารออมสิน ประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ล่าสุดธนาคารออมสินออกมาประกาศแจ้งเตือนลูกค้าทุกกลุ่มเลยนะคะคุณผู้ชม เกี่ยวกับการเตือนภัยมิจฉาชีพ แอบอ้างปล่อยสินเชื่อออนไลน์ ระวังตกเป็นเหยื่อถูกดูดเงินหมดบัญชี จากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีมิจฉาชีพสร้างเพจปลอม แอบอ้างเป็นทางธนาคารออมสิน และมีการเผยแพร่ข้อความเชิญชวนให้กู้เงิน หรือทำธุรกรรมทางการเงิน ช่องทางออนไลน์ต่างๆ ค่ะคุณผู้ชม เช่นผ่าน Facebook ผ่าน TikTok ผ่าน LINE หรือการส่ง SMS ค่ะคุณผู้ชมทางธนาคารออมสินนะคะ ขอแจ้งเตือนประชาชนให้ทราบว่า ข่าวสารดังกล่าวเป็นข้อมูลปลอมทั้งสิ้นค่ะ และทางธนาคารออมสินนะคะ ไม่มีนโยบายให้สินเชื่อผ่านช่องทางออนไลน์ในลักษณะเช่นนี้ค่ะ โดยธนาคารออมสินไม่มีนโยบายการให้สินเชื่อผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ค่ะคุณผู้ชม ที่ไม่ใช่แพลตฟอร์มของทางธนาคารออมสิน ซึ่งธนาคารออมสินนะคะ ไม่มีการส่งข้อความหรือส่งลิงก์ให้ประชาชนเพื่อกดสมัครสินเชื่อ หรือให้ข้อมูลส่วนตัวผ่านช่องทางที่ไม่ใช่แอปพลิเคชัน MyMo หรือเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินค่ะ โปรดอย่าหลงเชื่อข้อความเชิญชวนนะคะ ที่เสนอการอนุมัติสินเชื่อง่าย วงเงินสูง ดอกเบี้ยต่ำ หรือให้โอนเงินค่าธรรมเนียมก่อนการได้รับสินเชื่อค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจในสินเชื่อของทางธนาคารออมสินนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินใกล้บ้านท่านทุกสาขาค่ะ เพื่อตรวจสอบในส่วนของสินเชื่อนะคะ ที่เหมาะสมกับตัวท่าน หรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะคุณผู้ชม คือการตรวจสอบและขอสินเชื่อนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้ด้วยตัวท่านเองค่ะ ตรวจสอบข้อมูลให้แน่ใจทุกครั้งก่อนยื่นกู้สินเชื่อด้วยนะคะ ไม่งั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ อาจโดนดูดเงินหมดบัญชี ขอบคุณข้อมูลจากทางธนาคารออมสินค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ